พอดีละเอ้ยแปลงมาว่าสั่น ตาแม่บ่นี่ มันใช่ตาแม่อยู่บ่นี่
ฮะ
มันแม่นตาแม่อยู่บ่นี่วะหั่นน่ะ
มันบิดเองไหม
บ่มันเป็นไร เมื่อนั้นมันก็ตอยเป็นข้าวสามปุ่ม บายนี่ต้นนึงก็เป็นอยู่ผลท่องผลมันท่านใหญ่อ๋อว่ามุ่นบ่นี่เขาแพ้ว่างามมา
อืม ชมสวนแม่นะคะวันนี้ หน้าบ้านหนองลม
มันก็เป็นอยู่หรอกมันน่าจะเป็นหน่วยอยู่นี่ นี่บอกหัวหน้าหัวหน้าหัวเมียพันธุ์
อืม อ๋อมันมันมันต้นมันใหญ่ใช่ไหมแม่
เออมันเปื่อย
อ๋อ
นี่แม่จ้างเขาสั่งสองพันตัวเป็นได้หนึ่งจังแล้ว ยิน
อืม
เดี๋ยวเขาจะย้ายแล้ว
อืม
นี่บอกหน้าแม่ปลูกเห็นว่า
เห็น
เขามูเจ้าว่าเขาจะปลูกเขาเคย
อืม
ปลูกแล้วใช่ไหมมัน
อืม
ตะไคร้ตะไคร้มันตายหมดแล้ว
อืม
แต่นี่เขาก็บอกมาโหดมัน
อืม โอ้ต้นหม่อนแม่แบบขึ้นอย่างเยอะเลยเนาะ
นี่บอกโกโก้
อ๋อนี่โกโก้
นี่โกโก้
อืมนั่นไงลูกมันนะแม่ใช่ปะ
เออนี่นะมันสูงหลายเที่ยแล้วมันถึงว่าได้หลาย
เนี่ยปะ
นี่ต้นนี้ ต้นนี้มันจังสูงดู
เออ
มันสูงดูอยู่ต้นนี้
อืม
นี่ มันใหญ่กว่าก้อนหม้อผม
แล้วเขาไปเขาเอาไปแปรรูปเหรอ่ะแม่เรื่องไง
อืมเขาเอาไปเฮ็ดโก
โอ้นี่ลูกเบ้อเร่อเลย โอ้มันใหญ่ขนาดนี้เลยเลยแม่
ใหญ่กว่านี้เด้
เอาเหรอ อ๋อเพิ่งเห็นนะเคยเห็นต้นต้นโกโก้
นี่ แนวเดียวกันนี่
อืม
เดียวกันก็ต้น แนวเดียวกันนะ
วาบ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 
นี่ละมัน เนี่ยเอาไหนมาปลูก
บ่
เออ
เอามันมีมันมีแบบสุกด้วยเหรอแม่ยังไง
มันสุกแล้วมันไม่อร่อย เอามาอีกไหมนี่
พอแล้วโอ้แต่มันใหญ่ดีเนาะถ้ามันเยอะจังเลยอ่ะ ปาติโถ
อืม
เยอะมาก มันทำแจ่วนะ
เราก็มีที่ของยางข้าวคั่วมี
ต้น มะม่วงหิมพานต์นี่มันหักเองเหรอแม่
นะ
เนี่ยมันหักแล้วอะ
อืม
อ๋อเหรอ เฮ้ยไม่แล้วมันออกยอดขนาดนี้เลยนะ
อืม หนามนี่ผมว่าข้าน้ำ
หนาวป่ะนี่
เย็น
หนาวก็ไป go home โอ้พอมันไม่มีน้ำมันก็จะแห้งๆอย่างนี้นะแม่เนาะ
อืมมัน
อันนี้อันนี้เขาเอาดินมาใส่ให้แม่หมดเลยเหรอ
เออไม่จ้างเขา
อ๋อ
มันมากองอาหารมาต้นมันก็บอกว่าไปใส่กรงใหม่แม่แม่
อืม อืม
วัน มันหยุดมาแล้วนี่ มามือเดียวสามร้อยมือบาทมันมาเหมา
ชมสวนคุณแม่นะคะ
เนี่ยบักอันนั้นคงตายจนหมดเลย
ใช่ อย่างนะ
บักฮง
อ๋อเออ
กล้วย
มันสุกจนโดนแทะหมดแล้วแม่
มา กล้วยเขี้ยนนี่ก็บ่ได้เอาเมียนมาตัดเอาเนาะ
เพราะเราไม่ต้องเอาไปดอกมันนั่นแหละเดี๋ยวมาถ้าจะเอาก็จะเอารอบหน้าก็ได้ รอบนี้มัน เต็ม เต็มเนี่ยต้นยางแม่
อืม
ที่กรีดๆเนี่ยนะ
ปีหน้าจังสิเกิด ปีหน้าแล้วมันแต่ว่าพุ่นหลักกลับมา
อืม
ที่มาเฮ็ด
<laughs> ปีหน้า นี่ปีหน้าแล้วนะ
อืม
นี่วันที่หนึ่งแล้วนะแม่
อืม
อืม
ปีที่สิบกว่าพุ่นล่ะ
<laughs> คือขึ้นแต่ต้นเนาะป่ะนี่
ซื้อมาตั้งซื้อไว้ถึงเจ็ดสิบแปดสิบต้นพุ่นแต่ว่ามันใหญ่บ่ขึ้นหมด นี่บักม่วงแม่มาปลูกแซม
อืม
ปลูกที่เอา
อืม
ไม่ใช่ละอีแตน เดี๋ยวจะว่ามันบ่ได้เข้ามาถึงเลย
แม่เอาไอ้นี่คุมไว้งี้เลยจ้ะ
เออ
ไอ้ตะข่ายอ่ะ
แม่ไปซื้อผ้าแพรมาใส่บาดแพรแล้วหันแม่ก็บ่ใส่แพรแม่ก็เอาไม้
โอ้มันก็มันก็เยอะอยู่นะแม่หลายต้นอยู่เนาะ
นี่นะ
อืม
งานพวกแม่ก็มีจังซี่ล่ะ
อืม อู้โล่งไปเลย อ๋อที่แม่พี่แม่ไปถึงนู่นเลยเหรอ
อืม อ้าวหมาขับเป็นยังกันแน่ นั่นแหละ
ขยะ
อืม
<laughs> ไม่บอกเขา
ฟังดู
<laughs>
ที่เราที่แม่เฮ็ดมาก็จังซี่ล่ะแต่ละมื้อนั่นเสียงมันแม่ก็แขนผู้ไว้
อ๋อนี่เหรอที่แม่นอน
เออ
อ๋อปาจิเธอ
มันอยากนอนแม่ก็ขึ้นไป
เย็นตัวนะอ๋อถ้าแม่ทำอย่างนี้มันก็ดูไม่ค่อยมียุงนะ นะ มันดูโล่งๆโปร่ง
แม่มาแต่ใครมันจะมีราคาก็มันจะปลูกก่อนตอนมันก่อนนั้นแม่ก็เฮ็ดไปเมื่อบัดเอาไปมาเขาบ่มีตลาดแม่ก็บ่หัวซ่ามันบัด
ๆอืม
หัวซ่าบ่ได้มันบ่มีตลาดลงมาเจ้าของก็สู้บ่ไหว
อืม เข้าใจอยู่ อ๋อ ที่แม่มันเป็นหักหักออกไปอย่างนี้ด้วยเหรอคะแม่
แม่น
อ๋อ
นี่ละสามมื้อสี่มื้อแม่ก็บ่เฮ็ดที่
เพราะตอนนั้นไม่ได้ไปเดินไม่ได้เดินแบบมาถึงนี่ไง
ฮะ
ไม่ได้เดินมาถึงนี่ไง
ไม่เคยมาบอก
มันเหมือนแบบอยู่แค่โซนโซนนู้น
ก็จะมานี่แหละที่แม่
โอ้แล้วต้นยางกระโดดไปกระโดดมานะ
มันปลูกเต็มนั่นแหละแต่มันมันไม่โตไงมันไม่โตแล้วมัน มันก็จะโตเป็นเป็นหย่อมเป็นหย่อม
<laughs> ไม่ใช่เวลากรีดไง
ก็เดินไปก็เดินมา
<laughs> ต้องต้องเลือกมุมก่อนเนาะ
เออ
เอามุมนี้ก่อนนี่นะ
ไม่ไปเอาโน่นก่อน
เอานู่นก่อนเราถึงมานี่ใช่ไหม
เนี่ย ต้นนั้นมันหลายต้นอยู่มันเยอะอยู่ทางนั้นมันสิบกว่าต้น
อ๋อ เออ
อยู่ซุมซุมทางคน
เออ
ป้าก็เดินมาเดินมาเวลาออกก็ออกกลับบ้านไปเลย
อ๋อแบบเป็นเส้นทางไป
อืมยังยังลืมอยู่สองถ้วยเนี่ยพอได้เอาไปขาย
เอาลืมบ่
ลืมเก็บ นี่มันอยู่งานไหนเนี่ย นี่นี่
เลยฮะ
นี่แอปเปิลมัดนี่แม่ปลูกนั่นไง
อย่างนะ
ม่วงแอปเปิล
ของแอปเปิ้ลอ๋อมะม่วงแอปเปิ้ล อันนี้เหรอ
ม่วงหน่อยแท้นี่
คือหลายเด้อ
ของเพิ่นเห็นบ่
อ๋อของเพิ่นของเพิ่นเนาะ เป็นมะขามบ่
ต้นมะขามปลูกในมันกระเสียบ แม่ก็เอาในมันฝังไปทั่ว
อืม
เออนี่ต้นย่านาง
แล้วมันก็แล้วมันก็ขึ้นมานะแม่เนาะ
เห็นไหมย่านาง
ยานางนี่ของแม่เหรอ
เออเออ้
โอ
มันน่ะบ่แม่นคนอันนี้ซื่อๆ คนกันไปทางนึงมันก็ยังทางนึงเบี้ยกัน ก็เลยบ่เป็นคนบ่
มันเหมือนแบบมันมีงานทำตลอดแหละแม่มัน
อืมใกล้ๆเมื่อแท้ๆนี่ลืมเก็บเดี๋ยว
ไหน
ยางไง
โอ้มันได้เยอะขนาดนี้เหรอแม่อันนี้นี่คือกี่กี่รอบ
อันนี้ สามวัน
นี่หรอบางทีมันจำไม่ได้ไงใช่ไหม
เอ้ยมันยังอีกถ้วยหนึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหน
<laughs>
แม่น่ะนี่ยังใบใหม่สิขวดเข่าแล้วก็ย่างมาท่านแล้ว
อืม
นี่ต้นบักนาวที่แม่ปลูกแซมไว้เห็นไหม
อืม
เน่าเน่านี่ต้นมันตายแล้วนะดิ ในป่าในดงมันมีมาคนแม่ปลูกไว้น่ะ
ใส่มัน อืม
นี่ บักโหดบักนาว
อืม
นี่ลำไย
อันนี้ลำไย
อืม มีอุปกรณ์เนี่ยสิว่าเขาไปเรื่อยด้วย
อืม
เสียมโจ๊กผ้ามีด
อืมอุปกรณ์นะคะ
ผ้าเชิด นี่อุปกรณ์เนี่ยเห็นไหม
นี่เป็นไงอุปกรณ์ทำสวน
อุปกรณ์
<laughs> พร้อมกับ
นี่ อันนี้ยากันยากันยุงกับไม่ขีดแขวนไม่นี่เออ
เปร อันยากันยุงพร้อม
พร้อม
โอ้โหมีเตาปิ้งย่างด้วย
เราก็ วันไหนไม่อยากจุดยากันยุงก็เอาดังใส่เตานี่
อ๋อเป็นควันควัน
ควันควันอะไรอยู่
อ๋อ
มันสบายนอนอยู่นี่
โอ้สบายตัวเนาะเย็นปานนี้ มันโล่งไงแม่
ก็มันเป็นเป็นยาตัว
บอก
ไอ้ต้อง
เนี่ยมันมีพ่วงๆสินะ
เออที่พวงพวงพวงอ่ะเขาเรียกไอ้อะไรนะต้องโขเรียกอะไรนะอืม
อืม ต้องโก แล้วเนี่ยนี่นี่นี่ลำไยอ่ะแม่ที่ว่านี่อยู่ตรงกลางอ่ะลำไยอ๋อ
ไอ้โถ แมน ไม่เลยมาปลูกอ้อมไว้จังได้กระเด็นหัวมันจะแล้วอ่ะ เอาชิมดู
อ๋อเป็นเป็นสิอ๋อกินได้เหรอแม่
ได้สิมันเป็นยาลดความดันไขมัน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เออ มันยังไม่สุกได้น่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม
ที่สวนเขาเอ้ยแม่ขอของดีนี่เด้อวะสัน
อันนี้เขาขายกันเด้อนี่
แม่ว่าแม่ขอของดีนี่เด้อวะสัน
อืม แซ่บเด้อ
บ่แม่นแม่ว่ามื้อใดกินความดันไขมันแม่อยากอัน
เอาให้แต่ไปกินนะ
ยิบกินมื้อหน่วยสองหน่วยนะ
อืม โอ้โห นี่นะคะ
ได้ว่าตัวใดกินได้แล้ว
โอ้ย แม่ก็เฒ่าก็มึงเนาะ ถ้าแต่แม่สูงเอามาปลูก
โอ้โอ้ยข่อยก็หูปลูกข่อยเพิ่นบอก
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ ทำไร
อะไรอ่ะ
ชิมมาชิม เออแล้วแล้วคุณทายว่ามันคืออะไรขึ้น
บ่รับเย็บเลย
เออหมาหมาหมาบ่รับเย็บ หมาบ่รับเย็บ
ไอ้จอบนะ
กินแล้ว ว้า นอนก็น่าจะขึ้น นอนเถียงนอนน่ะ
เรา สวยไปหนายิ่ง
แต่จะขึ้นพรุ่งนี้นี่นู่นละรถติดแบบ
มากางเต็นท์อยู่เนี่ยอยู่อันอันสวนแม่ได้ด้วยเนี่ย
เออทำรีสอร์ทดีล่ะ
สถานที่กางเต็นท์นะ
เออ รีสอร์ท นั่งละมุน
คุณยายละมุนตอนนี้นะคะกำลังนั่งเล่น อยู่ในสวนของคุณยายนะคะ ของแม่เราเองนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ลมพัดเย็นสบายตอนนี้นั่งอยู่ในกระท่อมนะคะ มีทั้งต้นกล้วย ต้นมะพร้าวยางพารา แล้วก็ ผักผลไม้ที่ คุณยายอยากปลูกอยากกินก็จะหามา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะความสุขของคนแก่ โอ้ย
ต้นมะพร้าวก็ก็สูงแล้วนะ
หืม
ยังไม่ออกลูกเลย